บอกได้เลยค่ะบอกได้เลย
ปูหนีบอีปิ
จริงหรือเปล่าไหนดูดิ
อีกเพลงหนึ่ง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 เพลงอะไรครับ
ชอบมาก
อ๋อ ฟ้า
ตา
ฟ้าเดี๋ยวชมพู่ของใหม่ชมพู่ของใหม่เมื่อกี้ชื่อเพลงอะไรครับเพลงที่สอง
ชอบมาก
เออ ชาลอตพี่ขอฟังเสียงคำนี้หน่อย ชื่อเพลงนี้ครับ
ชอบมาก
เขาเสียงกระเสาด้วยอะค่ะ
เออชมพูขออีกรอบหนึ่ง ชอบไหมอีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งเอาแบบเซ็กซี่ที่สุดในชีวิตหนู
ชอบมาก
แล้วมาดามล่ะ
มาดาม
เราเป็นตัวแม่
ขอมาดามหน่อยชอบไหม
อย่าให้เสียชื่อนะ จัดไป ตายละ ขอเสียงปรบมือให้มาดามด้วยค่ะ
เออ เออ มาดามขอฟังชอบมา
ชอบมา
ทีนี้ฟังชอบมาสไตล์แบบหมอขวัญบ้างอยากฟังแบบชอบมาแบบหมอขวัญอ่ะ
ดีกว่า อยากฟังมากเลยค่ะ ต้องมีละคนนี้
ชอบมาก
เออ
ขนลุกอ่ะขนลุกอ่ะ
โอเคช่วงนี้ให้กับมาดามพร้อมกับชมพูเปิดร้านขายเนื้อก่อนนะครับเปิดร้านขายเนื้อก่อนช่วงนี้เอาตามอัธยาศัยเลยนะฮะเอาตรงไหนดี
เอาที่สบายใจอะเนาะ
เอาที่สบายใจ
อืม
เอาแบบนี้เลย
เอาเลยเนาะ
เอาตรงไหนดีเอาตรงไหนดี เอาเลือกเลย เออ เออ เออได้ได้ ได้ได้ได้โอเค อ่านออกแน่นะ
ก็ถ้าจะปริ้นมาขนาดนี้ <laughs> เอาเลยอ่ะเอาที่สบายใจ
โอเค
นะ
ไม่ผิดแน่นะ นะ มันติดอยู่นี่
อย่าจำผิดเพลงกันแล้วกัน
พี่กลัวมากเลยน้องวากลัวแบบจะร้องสองเพลงใส่กัน
อย่าเอาปูหนีบอีปิกอะเอาชอบม้าเนี่ยมารวมกันนะ
ก็วันนี้เขาเลือกเพลงมาถูกแล้วไงเขาเลือกเพลงมาถูกแล้ว มันเป็นคำถามเลยชอบไหมปูหนีบอีปิ
อ๋อ
วันนี้คือมาดามเลือกมาเลยเพลงนี้เอาล่ะมาเป็นการไม่เสียเวลาช่วงนี้มาส่งเวทีนะครับให้กับสองสาวกันในช่วงนี้ชมพูและมาลีนอน
เข้าโรงเรียนคอยชื่อว่าเดือนเพ็ญ เอาว่าผู้เล่นหมู่เอิญว่ากะปี
ขนาดมันปูเนื้อแล้วนะ
แต่ก็ยินดีและภู ใจ มือนี่ ก็เลยต้องแกล้งให้หยุดเรียนหยุดสอนจังแม่นดีใจพี่แสนสะอ่อนมือนี้สิคนกับตาลงทง ไปหาก้นปูอยู่ฟ้าปูไฟเอามาปนให้อายได้กินน้ำกันคนไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจ๋ามาซอยพี่แน่
ข้างล่างช่วยกันร้องด้วยนะคะ
ปูนี่อีปี อีปีแซ่บหลายปูนี่อีปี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 เกือบตาย อีปีอีปีแน่สิขาดใจตายย้อนว่าปูนี่ปี ปูนี่อีปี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 แซ่บหลายอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่สิขาดใจตายย้อนว่าปูนี่ปีต้องหาคนช่วยแล้วล่ะ พี่คนว่าเดือนเพ็ญแต่ว่าชื่อเล่นหมูเอิญว่ากะปี ที่หาตังไทยเจ้ายอดังคีมีแต่ก็ยินดีและภูมิใจ มือนี้พอเพิ่นขอลาไปงานแต่ง ก็เลยต้องแจ้งให้หยุดเรียนหยุดสอนจะแม่นดีใจเพื่ออีกแสนสะอ่อน ดีสีโทจะตาลงชงจะสีไปหาบนปูอยู่ฟ้าคูฟ้าเอามาปนให้อายได้กินนำกันคนไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายตามาซอยปีแน่ ปูนี่อีปี อีปีอีปีแซ่บหลาย อีปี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 เกือบตาย อีปีอีปีแน่ที่ขาดใจตายอ่อนปูนี่ปี ปูนี่อีปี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 แซ่บหลายปูนี่อีปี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 เกือบตายเอาอีปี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 แน่ที่ขาดใจตายย้อนว่าปูนี่ปี อยู่บ้านกูฟ้าเขามาปนให้อายได้กินนำกันคนไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายตามาซอยปีแน่ ปูนี่อีปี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 แซ่บหลายอีปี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  อีแน่ที่ขาดใจตายย้อนว่าปูนี่ปี ปูนี่อีปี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 แซ่บหลายอีปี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 เกือบตายเอาอีปีอีปี อีปีแน่ ที่ขาดใจตายย้อนว่าปูนี่ปี จบแล้ว